สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พามาดูต้นน้ำเต้านะคะที่บ้าน ปลูกเอาไว้2ต้นนะคะตอนนี้เขาก็ให้ผลผลิตเยอะเลยค่ะ ก็ทานไม่ทันนะคะก็ต้องไปแบ่งให้กับเพื่อนทานนะคะ ตอนนี้เขากำลังออกลูกเล็กๆอาจจะเป็นเพราะว่า เราตัดยอดแล้วก็ตัดใบออกแบบประจำนะคะเพราะว่ามันรกไงเราก็ไม่อยากให้ดูแล้วแบบมันรกหรือมีสัตว์เลื้อยคลานอยู่ด้านล่างนะคะเราก็คอยตัดออกทีนี้ อากาศเขาให้ด้วยมั้งมันไม่ร้อนจัดนะคะก็ออก เต็มไปหมดเลยค่ะลูกเล็กๆเราก็จะเก็บไปทำ แกงอ่อมนะพวกยอดอะไรเงี้ยเราจะเด็ดไปทำแกงอ่อมแกงเลียงอะไรพวกนี้ค่ะแกงส้มแต่ลูกอ่อนๆแบบนี้นะคะเราก็รอให้มันโตนิดนึงนะแล้วเราก็ จะเอาไปทำแกงส้มเหมือนกับ แกงแตงโมอ่อนนะเพราะว่า ตอนที่เขายังอ่อนแบบนี้นะคะข้างในเขาจะเป็นไตๆนิดๆนะมันก็จะคล้ายๆแตงโมอ่อนเรา คิดไปเองนะเราไม่รู้อะจำไม่ได้ละ <laughs> แต่ว่าเคยทำทานครั้งหนึ่งนะคะอร่อย เราก็เก็บไปแล้วเราก็ จะเอาไปรวบรวมทำแกงส้มนะแต่ช่วงนี้ทานเจก็ทำไม่ได้นะเพราะว่าแกงส้มนี่มันต้องมีส่วนผสมของกะปิอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะกะปิน้ำปลา เราก็จะ เอา คือยังไงอะทำเครื่องแกงเอาไว้แต่ยังไม่เติมกะปิไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะแล้วเราก็ เอาแตงอ่อนไม่ใช่แตงอ่อนขอโทษค่ะน้ำเต้าอ่อนเนี่ยหั่นแล้วก็ใส่ลงไปนะคะใส่ น้ำมะขามเปียกไม่ได้ชิมรสหรอกค่ะก็กะกะเอาอะไรเงี้ยแล้วก็ ต้มให้เดือดนะคะแล้วเราก็จะเก็บแช่แข็งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอหลังจากออกเจแล้วเนี่ย เราก็จะเอามาปรุงรสโดยการใส่กะปิลงไปน้ำปลาแล้วก็ เนื้อปลาบดนะคะ ก็เราค่อยชิมรสกันใหม่อันนี้ก็เป็นต้นมะละกอนะคะที่ วันก่อนพายุพาล้มนะคะก็ ตั้งต้นไม่ได้เลยค่ะต้องเอาเคเบิลไอ้สายเคเบิลเนี่ยมารัดเอาไว้นะคะไม่งั้นเขาก็ ไม่อยู่อะทำยังไงก็ไม่ยอมตั้งต้น ลูกนี้นะคะก็หมายตาไว้นะคะว่าจะนำมาทำส้มตำนะคะให้โตขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็กำลังออกดอกเพิ่มด้วยค่ะต้นอื่นๆที่เขาขึ้นเองในสวนนะคะก็กำลังออกดอกนะคะแต่ พวกนั้นนี่คือยังไม่ให้ผลนะคะต้นนี้นี่คือมาจากปีที่แล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูคลิปที่ ลูกน้ำเต้านี่เริ่มโตขึ้นบ้างแล้วนะคะก็คิดว่าอีก 2-3 วันนะคะก็จะเด็ดไปทำแกงส้มนะคะแล้วก็แบ่งให้เพื่อนบ้างเพราะว่า ทานคนเดียวไม่หมดนะคะเยอะเหลือเกินนะคะ ค่ะก็ ประมาณนี้นะคะแล้วที่เหลือก็ชมกันเพลินๆนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ